เห็นวิดีโอนี้ ทำให้มองถึงชีวิตของคนเรา อาจจะแตกดับได้โดยเร็ว เพราะฉะนั้น ความประมาทนั้นจึงเป็น สิ่งที่สามารถจะทำให้ชีวิตของเรานั้นแตกดับได้ พระพุทธองค์จึงตรัสบอกว่าปมาโทมัจจุโนปทัง ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย เด็กคนนี้ แม้จะรอดตาย แต่ถ้าเราพิจารณาว่า ความโชคดีอย่างนี้จะมีสักกี่คน เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือคนเราทุกคนนั้นต้องมีสติ จะไปทางไหน ต้องดูพยันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความระมัดระวัง ภัยอันตรายต่างๆก็สามารถที่จะระงับ ยับยั้งได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนชาวพุทธไว้ว่า สังกายะสังกิตภานิ พึงระแวงภัยที่ควรระแวง รักไขยานาคตังพยัง พึงป้องกันภัยที่ยังมาไม่ถึง ภัยที่ยังมาไม่ถึงนั้นเรียกว่าอนาคตภัย อนาคตภัยนั้น ถ้าพูดถึง ในการดำรงชีวิตของเราโดยทั่วไปก็คือภัยอันตรายต่างๆเช่น ภัยจากอุบัติเหตุ เช่นเด็กคนนี้ หรือถ้ามองในทางคดีธรรม อนาคตภัยนั้นมองได้เป็นสองอย่าง ภัยที่ยังมาไม่ถึงนั้น ใน ปัจจุบันอย่างหนึ่ง ในสัมปรายภพภายภาคหน้าอย่างหนึ่ง ภัยที่ยังมาไม่ถึงในปัจจุบันนั้น ก็คือความเสื่อม ความเดือดร้อน ความวิบัติต่างๆ พระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบาลีท่านอธิบายว่าการที่จะป้องกันภัยในปัจจุบันได้นั้น ก็คือการงดเว้นจาก การคบหาสมาคมกับ ปาปมิตรหรือคนพาล คนพาลหรือคนชั่วนั้น หากเราคบค้าสมาคมด้วย ก็จะพาเรานำเราไปสู่ สิ่งที่เป็นความเสื่อม ความไม่ดีไม่งามต่างๆ เพราะฉะนั้นคนพาล หรือเพื่อนที่ไม่ดีนั้น อาจจะนำภัยมาสู่ตัวเราได้ เพราะฉะนั้นวิธีป้องกันภัยในปัจจุบัน ในในโลกนี้ก็คือการ คบเลือกคบหาสมาคมกับคนดี งดเว้นการคบหาสมาคมกับคนที่ไม่ดีหรือคนพาลหรือคนชั่ว อันนี้เป็นการหลีกเลี่ยง อนาคตภัยหรือภัยในอนาคต ในในปัจจุบันนี้ หรือภายในอนาคตในสัมปรายภพภายภาคหน้า ท่านบอกว่าต้องงดเว้นจาก ทุจริตก็คือความประพฤติชั่ว ความประพฤติชั่วทางกาย ความประพฤติชั่วทางวาจาหรือความประพฤติชั่วทางใจ ความประพฤติชั่วทั้งสามอย่างนี้เป็นบาป บาปนั้นเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งความทุกข์ ความเดือดร้อน โดยเฉพาะ ในสัมปรายภพภายภาคหน้า ก็จะนำไปสู่ ทุคติ สู่ภพภูมิที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเรา อยากจะป้องกันภัยอันตรายที่ จะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับชีวิตของเรา ก็คือต้องงดเว้นจากการทำความชั่วความทุจริต ความชั่วความทุจริตนั้นเป็นต้นเหตุให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน พระพุทธองค์จึงตรัสบอกว่าทุกโขปาปัสสะอุจโย การสั่งสมบาปความชั่วนำทุกข์มาให้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องต้องการป้องกันภัยในอนาคต ไม่อยากเจอภัยในอนาคต ในปัจจุบันก็ต้องงดเว้นจากการคบคนชั่ว ในอนาคตก็ต้องงดเว้นจากการประพฤติชั่วทางกายทางวาจาทางใจ สร้างสรรค์แต่สิ่งที่เป็นสุจริตคือความดีทางกายทางวาจาทางใจ ความสุขความเจริญก็จะเกิดมีแก่เรา ความทุกข์ความเดือดร้อนที่เป็นภัยในอนาคต ก็จะไม่มีแก่เรา เพราะฉะนั้นงดเว้นจากการคบคนชั่ว งดเว้นจากการประพฤติทุจริตไม่ดีไม่งามต่างๆ ขอเจริญพร